Harley davidson 48ในราคายั่วๆของแต่งครบปี 2012 1HD ราคานี้รีบมานะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับรถ Harley davidson นะครับรุ่น 48 นะครับด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเรามาลองชมกันนะว่าคันนี้นะครับมี detail หรือว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถรหัส 1HD นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับถังน้ำมันเนี่ยได้ทำสีขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสี custom นะครับซึ่งขึ้นลายออกมาเอง โดยการใช้มือนะครับ paint เอานะครับ โดยภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยซึ่งถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับโดยนะครับรายละเอียดของแต่งเนี่ยที่ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะลองมารับชมกันนะครับโดยของแต่งนะครับที่เรามีนะครับ หลักๆเลยจะเป็นถังน้ำมันนะครับที่โดดเด่นมากๆนะครับและรายการที่2ครับเป็น เบาะนะครับซึ่งเบาะออกมาเป็นเบาะหนังนะครับซึ่งทำมาจัดทรงใหม่อย่างสวยงามนะครับซึ่งพร้อมที่จะแต่งเป็นในแนว club style หรือว่าแนวต่างๆซึ่งอยู่ที่เรา custom ขึ้นมานะครับและของชิ้นต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชาว Harley davidson นะครับท่อ Vance & Hines เลย Shortshots ซึ่งท่อตัวนี้เสียงดังและก้องมากสำหรับใครที่ชื่นชอบความเสียงดังชิ้นต่อไปนะครับเป็นโช้คของ YSS นะครับซึ่งติดตั้งมากับตัวรถแล้วนะครับเป็นโช้คแต่งของ YSS นะ และต่อมานะครับเป็นในส่วนของไฟท้าย Joker นะ LED ซึ่งสว่างมากๆในตอนกลางคืนนะครับสีจะเด่นมากสดใส ที่พักเท้าในคันนี้นะครับติดตั้งเป็นแบบ Mid Control นะครับซึ่งทำให้เวลาเรานั่งหรือว่าอะไรไม่ทำให้ขาเรากระชับขึ้นมานะครับ และฝาเดอร์บี้แบบของ Rolandsand นะครับ ครับก็ได้เห็นรายละเอียดรถกันไปคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ชมคลิปเสียงนะครับทั้งตอนสตาร์ทนะแล้วก็ตอนวิ่งนะจะได้ลองดูว่าถูกใจแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับของแต่งเต็มขนาดนี้เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ